สบายดีพี่น้องสบายดีสบายน้องสาวน้องสาวนุ่นเนาะโดยสวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้บาวู่โซล่าเสียงแค่ล่ายู่ทีลาาจอดเฮลิคอปเตอร์เนาะพี่น้องเนาะนัดกับน้องสาวลาสาวนุ่นเนาะสาวล่าเดี๋ยวพี่น้องเอ๋ยนะฮะก่อนอื่นมืดนะบาเูเองก็ถที่ว่าอยากจะให้น้องนุ่นเนี่ยแนะนำตัวนะครับว่าน้องชื่ออะไรเขาอยากเด้พี่น้องบอกภาษากลางบอกภาษาล่าได้ปะได้ได้น้องชื่อว่าจังไหนชื่อนุ่นจ้า สื่อนุ่นอายุสิบแปดปีเป็นคนแขวงใดเนาะเป็นคนแขวงสวรรณเขตเป็นคนแขวงสวรรณเขตโดยตอนนี้น้องนุ่นทดงานอยู่เมืองไทยเป็นบโดยเฮ็ดงานอาชีพยัง็ดงานเป็นงานที่ร้านอาหารเป็นเด็กเสิร์ฟ๋อ็ดงานอยู่ร้านอาหารเป็นฝูเสิร์ฟอาหารเนาะกลางวันนี้บ่าวโกเองจะมาถามเรื่องลาวข้องน้องนุ่นะกรสิขาวไม่งานอยู่เมืองไทย และกะเขาไมา่งานยู่เมืองไทยว่านหนันนงนุ่นมีชีวิตเปลี่ยนไปจังใดจังใดจึงอยากไม่งานยู่เมืองไทยยูงเมืองลาวบ่ามีงานบอละมาถิดต้องตามกฎหมายบอหนังน,นุ่นเรียนจบอีกอย่างเดีก่อนอื่นเมิดออยากให้หนังน,นุ่นบอกก่อนเเรื่องเล่า,ลา,ลา,ลาเริ่มต้นที่จะไม่งานงยู่เมืองไทยหนังน,นุ่นเรียนจบอีกอย่างมาเอาเ่อเคยเรียนจบมาสามเรียนจบมสามนยอืมเป็นยังหนังน,นุ่นคือผู้เรียนต่อ ก็คือบมมีเงินเฮียนโตแบบว่าบมมีเงินเฮียนโตก็เลยแบบว่ามาเห็นงานที่ประเทศไทยอ่ะก็แบบอยากให้น้องเฮียนโตแบบตื่งก็บ่ายางเฮียนเฮียนอ่ะนะแบบเฮียนก็คือต้องเสียเงินหลายก็เลยแบบ่อยังเฮียนเสียสลายน้องเลียนแม่โดยเพราะว่าการเรียนก็ใส่เงินหลายโดยแม่แล้วหลังจากที่น้องล่าออกจากโรงเรียนน้องเฮ็ดงานอยู่ใส่เห็นงานอยู่เวียงจันทร์เห็นงานอยู่มึงหล้าขงเล่าโดยจากแขวงสวรรคิดไปเวียงจันทร์ คืองานยี่เวียงจันท์คืองานยังได้จักเดือนเค็ดงานบานเมนค็องานบานได้เดือนหนึ่งได้เดือนหนึ่งหน่วยแล้วไม่แน่คิดจังไหนคืออยากเม็งงานยี่เมืองไทยก็คือแบบเ็ดอยู่วิงานอยู่เวียงจันทร์ใช่ไหมแบบมันก็เงินเดือนมันก็ได้แต่ว่ามันก็ได้น้อยอ่ะมันใช่มันกะบบุพเพใสอย่างของมันอะ